สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนผู้ติดตาม สุดเล่าประตูชัยเล่าประตูชัยฮอดเวลาแล้วพี่น้องออกอากาศแล้ว เมื่อวานนี่ก็ได้สองหลุดแต่พี่น้องไม่ได้หลาย เขาสองหลุดหน่อยๆบานนี้ก็สิไปต่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปฮอดต่อมื้ออื่นเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้ ได้สองหลุดก็นี่แค่นี่แค่อีกก็มาตามตามเขามาหลุดหนึ่งก็เลยเป็นสามพี่น้องในกลุ่มเขาเนาะ นี่แค่อีกก็ได้หลุดหนึ่งก็เลยเป็นสาม เอามือวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่มื้อเช้าสิเป็นจังไดพี่น้อง จังไปเบิ่งตอนเนาะพี่น้องนะเอาเบิ่ง ไอ้นั่นก่อนเบิ่ง หน้าปกก่อนเข้าหน้าปกไว้ก่อนจัก หน้าที่ก่อนพี่น้องจังไปเบิ่ง เข้าหน้าปกจักเล็กจักน้อยไว้ก่อนเบิ่งหน้าปก ไว้ก่อนเข้าหน้าปกไปเพื่อเป็น สีสันเนาะพี่น้องเนาะเอาสีสันไว้ก่อนเข้าไปก่อนจังไปเบิ่งตัวเลขกัน เป็นจังไดก็ได้ให้เบิ่งหน้าปกก่อน เป็นตัวใดมาตัวใดก็จังว่ากันเนาะ ได้หน้าปกหรอ เป็นตัวใดเป็นตัว ใดก็จังว่ากันไปอีกเทียหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาทนี้ไปเบิ่ง ลาวประตูชัยได้เลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบาทนี้มาเบิ่ง ลาวประตูชัยนำกันยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยพี่น้อง มือ เช้านี่ก็ได้สองหลุดอยู่ดอกพี่น้อง อยู่ อยู่อันเดียวสุดท้ายพี่ว่ามันสิหลุดเบิ่งมาเบิ่งมามาได้อยู่ อยู่เอกตาพี่พี่น้อง ก็มานี่แค่อีกก็มาตอบไว้ ก็เลยเป็นสามเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเขามาติดตามเราก็ ตอนสามที่แรกมาเนี่ยสาม เล่ามานั่นหลุดมาหลุดมาโอ้ตกใจอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะ คันตามหมดก็จังสิได้ ได้หน่อยเสียหน่อยพี่น้องเสียหน่อยบ่ขาดบ่ถึงทึนขาดทึนจักหน่อย บ่เป็นหยังขออภัยหลายๆพี่น้องเอาไหมเนาะ มื้อนี้เอาเต็มๆถ้าเบิ่งมื้อเช้า สัตว์เต็มๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าจัดเต็มละ ที่สัตว์อยู่นี่ที่จัดอยู่นี่ มื้อนี้จัดเต็มพี่น้องจัดเต็ม จัดให้เต็มๆเลย เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ดก็เบิ่งมื้อวานนี่ก่อนมื้อเช้านี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะของมื้อเช้านี่ ลาวประตูชัย หลุดไปพี่น้อง ลาวสันติภาพก็หลุด ประชาชนลาวก็หลุด มาเอกตา เด่นแปดล่องสาม มาเอกตาเด่นแปดล่องสามได้ทั้งแปดทั้งสามพี่น้อง ได้สามสามกับแปดหก นี่แค่อี วี ไอ พี เด่นสามล่องศูนย์เข้าศูนย์พี่น้อง ได้ศูนย์ห้าอ่ะ มาเบิ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่าง ยี่สิบเอ็ดสิเป็นตัวใด มาเบิ่งกัน วันที่ยี่สิบเอ็ดมามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันเด้อสิเป็นตัวใดเด้อ ลาวประตูชัย วันที่ ยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าหกแปด จับคู่ สาม สองสาม สองสาม หกเจ็ด หกเจ็ด ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง วิ่ง ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง ห้าเก้าวิ่ง ห้าเก้ากลม หกเจ็ดล่อง สองสามล่อง คู่วิ่งเด่นหา ล่องเก้า ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ติภาพ สันติภาพจับคู่ จับคู่ ห้าศูนย์ ห้าหก เจ็ดห้า วิ่ง วิ่งห้าหก วิ่งห้าหก กลมห้าหก ร่องหาศูนย์ ร่องเจ็ดห้า คู่วิ่งเด่นห้า ร่องหก ประชาชนลาว ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ สามห้า สามห้า สามสี่ สามสี่ สองสาม วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่กลม สามหาล่อง สองสามล่อง คู่วิ่งเด่นสาม ล่องสี่ ลาวเอกตา ลาวเอก ลาวเอกตา เอกตา จับคู่ จับคู่ เจ็ดหก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดห้าหกไปหกห้า หกห้า วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดกลม เจ็ดหกล่อง ห้าหกล่อง คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องเจ็ด นิเคอิ นิ เค อิ วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ สี่ห้า วิ่ง สี่ห้า วิ่งสี่ห้า กลมสี่ห้า ล่องสามสี่ล่องหนึ่งสอง คู่วิ่ง เด่นสี่ ล่องห้า นิเคอิเซา นิเคอิ เคอิเซา จับคู่ สองเกต สองสองเกต สองเกต เกตหนึ่ง เกตหนึ่งเก้าสอง วิ่ง วิ่ง เก้าสอง วิ่งเก้าสอง บ่เห็นเลยพี่น้องเนาะ กลมเก้าสอง ล่องเจ็ดหนึ่งล่องสองเจ็ด คู่วิ่ง เด่นสองล่องเก้า เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปรุ่นโศกกัน มื้อเสาร์ตีห้า ลาวประตูชัยวันที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ สองสาม หกเจ็ด เก้าห้า วิ่งเอ้ยหาเก้าไม่ลืม วิ่งหาเก้ากลมหาเก้าล่อง สองสามล่อง หกเจ็ด ก็วิ่งเด่นหาล่องเก่า แล้วสันติภาพ หาศูนย์หาหก เจ็ดหาวิ่งหาหกกลมหาหกล่อง หาศูนย์ล่องเจ็ดหาก็วิ่งเด่นหาล่องหก ประชาชนเล่าวสามหา สามสี่ สองสามวิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่องสามหา ล่องสองสามก็วิ่งเด่นสามล่องสี่เล่าเอกตาหกเจ็ดเก้าเจ็ด หกห้าวิ่ง เก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องหกเจ็ดล่องหกห้าวิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ด นี่เคอี วี ไอ พี หนึ่งสองสามสี่ ห้าสี่ไอสี่ห้า วิ่ง สี่หากลมสี่หาล่อง สองล่องหนึ่งสองล่องสามสี่ก็วิ่งเด่นสี่ล่องหา นี่เคอีเสา เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเก้าสองวิ่งเก้าสองกลมเก้าสองล่อง เจ็ด สองล่องเจ็ดหนึ่งก็วิ่งเด่นสองล่องเก้าเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมันกันสุขูสุคนเด้อแห้งปังปังกันเงินให้น้องท่องให้ไหลพี่น้องบ่เก็บบ่จน พอกันอีกวันที่สิบสองเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี